สวัสดีครับ ผมนายสัญญาฉันทกลางนะครับ ตำแหน่งครูผู้สอนนะครับ แล้วก็ webmaster นะครับ ของวิทยาลัยเทคโนโลยีชนะพลขันธ์นครราชสีมา อาจจะมา นำเสนอนะครับ งานวิจัยนะครับ วิจัยในชั้นเรียน เรื่องนะครับ การพัฒนาทักษะการเขียน flowchart นะครับ ด้วยโปรแกรม Microsoft Visio โดยใช้กิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อนนะครับ จุดประสงค์นะครับ ก็จะมีนะครับเพื่อพัฒนาการ พัฒนาทักษะนะครับ การเขียน Flowchart นะครับ ด้วยโปรแกรม Microsoft Visio ของรายวิชานะครับ การพัฒนาเว็บไซต์ทาง ธุรกิจนะครับ เพื่อเปรียบเทียบนะครับผลสัมฤทธิ์นะครับ ด้านทักษะ ของการเขียน Flowchart นะครับ ด้วยโปรแกรม Microsoft Visio นะครับ โดยใช้กิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อนนะครับ ของรายวิชานะครับ การพัฒนาเว็บไซต์ทางธุรกิจ กรอบแนวคิดนะครับ ก็จะมีตัวแปรอิสระนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อนนะครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็นตัวแปรตามนะครับ ก็จะมีผลสัมฤทธิ์ ด้านทักษะนะครับ การเขียน Flowchart ด้วยโปรแกรม Microsoft Visio อันที่2นะครับ ก็จะเป็นความพึงพอใจของผู้เรียน ในการเรียนโดยใช้กิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อนนะครับ ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ก็จะเป็นนะครับทาง ด้านของปวสนะครับ ปีที่2/2นะครับ ภาคเรียนที่2นะครับ ปีการศึกษา 2565 นะครับ สาขา เทคโนโลยีดิจิทัลนะครับ ของวิทยาลัยเทคโนโลยีชนะพลขันธ์นครราชสีมาครับ มีทั้งหมด 12 คนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพการดำเนินงานนะครับ ก็จะเป็นในห้องเรียนนะครับ อันนี้ก็มาดูนะครับว่า ในการเขียน ในการทำนะครับ ไปถึงไหนแล้วนะครับ ผลวิเคราะห์นะครับ ก็จะมีคะแนนเพิ่มขึ้น ทุกคนนะครับ ตามตารางนี้นะครับ คนที่1ก็จะเพิ่ม5นะครับ คนที่2เพิ่ม4นะครับ ตามลำดับไปนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะมี x bar กับ sd นะครับ ทั้งสองตารางนะครับ แสดงให้เห็นนะครับถึงการเปรียบเทียบ ค่าเฉลี่ยนะครับ ของคะแนนก่อนเรียนหลังเรียนนะครับ ในการเรียนนะครับ เรื่อง การเขียน Flowchart โดยโปรแกรม Microsoft Visio นะครับ โดยใช้กิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อน ก็จะพบว่านะครับค่าเฉลี่ยของคะแนนสอบก่อนเรียนและหลังเรียนนะครับ ก่อนเรียนนะครับ ก็จะเป็น 3.75 นะครับ หลังเรียนก็จะ 8.00 นะครับ ก็อยู่ใน ระดับดีนะครับ ข้อสรุปนะครับ การเขียน Flowchart ด้วยโปรแกรม Microsoft Visio นะครับ โดยใช้กิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อนนะครับมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน หลังเรียนสูงกว่า ก่อนเรียนนะครับ ความพึงพอใจของนักศึกษานะครับที่มี ต่อแผนการจัดการเรียนรู้นะครับ การเขียน Flowchart ด้วยโปรแกรม Microsoft Visio โดยใช้กิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อนนะครับ มีความพึงพอใจอยู่ในระดับมากที่สุด นะครับ ข้อเสนอแนะนะครับ ก็จะ มี ในการนำไปใช้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ครูผู้สอนจะต้องคอยติดตามดูแล การปฏิบัติงานกลุ่มตัวอย่างนะครับ อย่างต่อเนื่อง ครูผู้สอนจะต้องคอยให้แรงเสริม แก่นักเรียน อย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ช่วยนะครับ ผลักดัน ข้อที่3นะครับครูผู้สอนควรแจ้งผลการประเมินนะครับทุกครั้ง เพื่อจะได้นำไปปรับปรุงพัฒนานะครับตัวเองนะครับ ในจุดที่ยังด้อยอยู่นะครับ ข้อเสนอแนะเพื่อการวิจัยครั้งต่อไปนะครับ ควรจะมีการศึกษาผลของวิธีการสอนนะครับแบบเพื่อนช่วยเพื่อน ที่มีต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาอื่น อย่างเป็นระบบแล้วก็เต็มหลักสูตร การเรียนรู้นะครับแบบเพื่อนช่วยเพื่อน เป็นกิจกรรมการเรียนการสอนนะครับที่สามารถนำไปใช้ ในการสอนบทอื่น ได้นะครับ ก็ ผมก็ขอจบ การนำเสนอวิจัยในชั้นเรียน ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
Why you keeping me waiting?